มาครับพี่น้องจ๋า นี่มีใครหูจักมันพ้องเนี่ย มันคืออะไรอย่าง นี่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 อ่า ไปกาดมาเปิ้นเอามาฝากเฮ้อนี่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 อ่ะ เปิ้นฮ้องตับเต่าครับพี่น้องจ๋าใครเคยกินพ้อง เออ ผมก็บ่เคยในชีวิตนี้ก็บ่เคยกินสักเตี้ย เปิ้นว่านี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งโทรศัพท์ก่อน อ่า เปิ้นว่า เปิ้นว่าเฮ้อ เอาเดี๋ยวนะ อ๋อ นี่มันเป็นจะอี้ เดี๋ยวหันก่อนหันก่อน นี่มันเป็นจะอี้ มันเป็นจะอี้ อืม เปิ้นว่าให้เอาเม็ดขว้าง แล้วเอาเปลือกกินเปลือกมัน เฮ้ย อร่อยว่ะ เฮ้ย มันหวานอะ นี่มีเม็ดครับพี่น้องจ๋า มีเม็ดตังใน อ๋อ ลอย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 นี่เม็ดเป็นงี้ เม็ดเป็นเม็ดเป็นงี้ เม็ดเป็นงี้ ตับเต่าเปิ้นว่าหายากหากินยากนะครับ ของในป่าพวกในป่าในห้วยในดอยพวกนะ อือหือ มันหวาน ลักษณะมันออก อืม จะบอกเหมือนอะไรก็ไม่เหมือนอะ อืม เนี่ยเนี่ยมันมันเป็นเป็นแบนกลมๆด้วยนะ เนี่ย นี่ ใครบอกเคยกิน ผมครั้งแรกในชีวิตครับพี่น้องจ๋า บอกตับเต่า อืม อืม เหมาะอยู่เหรอ อืม ของอำเภอเถิน บ้านหนองบัวจังหวัดลำปาง อืม แต่ไปซื้อกาดพุธกาดนัดวันพุธ <laughs> ที่นี่ม่วนครับพี่น้องจ๋า ถ้าคิดว่าจะอยู่แบบสงบสงบเสงี่ยมเสงี่ยมตัวนี่นะ โอ้โห ม่วนแต่แต่นี่นี่ อ๋อ ฮ่า อืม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  ดูเหมาะขนาดครับพี่น้องจ๋า อืม เหมาะแท้ๆมัน เฮ้ย มันจะบอกเหมือนอะไรดีวะ ไม่รู้อ่ะ ผมบรรยายไม่ถูกอ่ะ ใครเคยกินบ้างอ่ะ ตับเต่าอ่ะ อ่ะ เนี่ย มันจะหวานนิดๆ รสชาติมันนะ อืม นี่อัน อันอะไรอย่างก็ ถุงทอง อืม เธอกินไม่ได้หรอก มันเป็นตับเต่า ฮะ ยุ่งอ่ะ อืม ไม่ใช่ มันกินไม่ได้ รู้จักเหรอ ตับเต่าอ่ะ อ่า อืม นี่พี่น้องจ๋า อ่า ตับเต่าจากผมวิเจเสือน้อย พาท่านรู้จักตับเต่ากันนะครับ อืม อะไรก็ แต่ก็ได้อยู่นะ อืม จากผมวิเจเสือน้อย บ๊ายบาย